สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะสำบายดีพี่น้อง ฮัลโหล 大家好，你做咩咁早？食早餐， <laughs> 食早餐你講，你講嘢。 <laughs> อันนี้ก็ เอ้ย ไม่ได้ไดผมแล้วพี่น้องเอ้ย สระผมแล้วไดแล้ว แต่มันก็นอนแล้วมันก็กระเซาะกระเซิงนะจ๊ะ ก็จะ เอ้ย จะให้ดูแบบนี้แหละ <laughs> ได้ดูแบบธรรมชาติธรรมชาตินะจ๊ะ ออกมาก็จะมาบ่นอีกแล้วนะ <laughs> วันนี้กินอาหารเช้าก็ตามเดิมจ้ะ คือเก่า จะมาบ่นเรื่องที่อีก ตกลงแล้วถามสามีเรื่องที่แล้ว ถ้าเกิดเขามีใครขายก็ซื้อ ก็ว่าจะทำบ้านไว้ ถ้าเกิดไม่มีใครขายก็แล้วไป ว่าอย่างนั้นนะนะ ก็บอกไม่ต้องไปคิดมากหรอกเขาว่างั้น ยังไปคิดมากหรอกพี่น้อง จริงแหละ ซื้อได้ก็ซื้อไว้ ซื้อแล้วถ้าเกิดซื้อแล้ว จะได้ทำบ้านแล้วให้แม่ให้แม่ไปอยู่ แม่จะได้อยู่กับใกล้ๆญาติไง จะมีคนดูแลเนาะ พูดถึงจะมีคนมองเห็น อะไรหรอก กินอาหารเช้าพี่น้อง คนก็ยิ่งแก่ยิ่งบ่น ยิ่งบ่นก็ยิ่งแก่พี่น้อง <laughs> ยิ่งบ่นก็ยิ่งแก่เนาะ โอ้ยเนาะ อยากจะสาวสัก ยี่สิบปี <laughs> เห็นเขาแก่แล้วก็มีก็มีผัวเด็ก โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนเป็นตาอิจฉาก็เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วน่ะ อายุห้าสิบกว่าบอกคือบ่คือเนาะ ดูแล้วน่าจะไม่เหมือนห้าสิบกว่านะ ดูแล้วเหมือนจะหกสิบนะค่อยว่านะ ดูหน้าตาแล้วอะนะ อย่างค่อยห้าสิบกว่าหน้าตาประมาณนี้ พอๆประมาณนี้นะ ค่อยห้าสิบกว่าแล้วนะคะ อย่างเจ้านั้น ที่ว่าเป็นข่าวอยู่นี่นะ ที่ว่ามีผัวเด็กนะก็เด็กเกินไปโอ้ยเนาะ เด็กเกินไปก็เอาบนลงดอกจ้ะ <laughs> ก็ถ้ารุ่นนี้แล้วจะไม่นึกถึงไอ้พวก เรื่องความรักเรื่องอะไรในส่วนมากจะไม่นึกถึงแล้วนะส่วนมากอะนะพูดถึงอะนะ จะไม่ค่อยคิดแล้วนะ เรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องอะไรเนี่ย มันจะไม่ค่อยคิดแล้วจ้ะเพราะว่ารุ่นนี้แล้วอะนะ พูดถึงแล้วอะนะ ขนาดค่อยอายุ สามสิบกว่าขึ้นไป เอามีผัวแต่ไม่มีอะไรกันนะพี่น้องคิดดู คือเรื่องแบบนี้นะมันไม่สำคัญนะจ๊ะพี่น้องจริงๆแล้วนะชีวิตคู่นะ พูดถึงแล้วอะ มันสำคัญที่เรื่องกินเรื่องกินเรื่องอยู่แค่นั้นเองไอ้เรื่องไอ้เล็กๆน้อยๆเงี้ยมันไม่มันมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะพี่น้อง เราไม่มีเราไม่มีใครนะเราก็อยู่ได้ใช่ไหมล่ะ พูดถึงที่คนเขามีอะนะ พูดถึงแล้วก็อาจจะช่วยตัวเองไม่ได้หรือว่าก็อาจจะ คือทำมาหากินเองไม่ได้นะมันลำบากมีความยากลำบากนะก็ถึงไปได้มี ผัวใหม่นะพูดถึงนะมีผัวเด็กมีผัวใหม่มีผัวอะไรก็แล้วแต่นะพูดถึงนะก็อาจจะเป็นความคิดอย่างนี้ก็ได้พี่น้อง พูดถึงถ้าคนถ้าจะช่วยนะไม่ต้อง ไปมีแบบเรื่องผัวผัวไม่เมียเรื่องความรักอะไรอย่างนี้หรอกแล้วความรักเราให้เราเรามีเราเรารักได้แต่ว่าเรา คือไม่ต้องจำเป็นต้องอยู่ด้วยกันนะพูดถึงนะก็ความคิดของก้อยอะนะ พูดถึงเรารักได้เรารักใครอะรักได้แต่ไม่จำเป็นจะต้องมาอยู่กินด้วยกันนี่ไง ถ้าว่ารักก็ช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่อ่ามันก็เป็นความรักใช่ไหมล่ะ ในใจในใจของค่อยนะมันเป็นแบบนี้นะความรักอะนะ <laughs> เดี๋ยวสักพักจะกินอย่าเดี๋ยวตอนนี้มันยังร้อนอยู่ ตัดปัญหาไปเรื่องที่จะมีก็ซื้อไม่มีก็แล้วไปจ้ะพี่น้อง ก็มาคิดหลายวันนะคิดคิดคิดหลายวันแล้วเนี่ย กินก็กินไม่ได้นอนก็นอนไม่ได้พี่น้องมัวแต่มาคิดเนี่ยแล้วถ้าเกิดว่าซื้อได้ก็ขายนะปีนี้หรือว่าปีหน้า ถ้าเอาขายก็จะซื้อไว้จ้ะ ซื้อแล้วก็ว่ากะจะไปทำบ้านไวๆนี่แหละ ทำแล้วจะได้ให้แม่ไปอยู่จ้าอยู่ใกล้ๆญาติพี่น้อง เป็นคนที่คิดถึงญาติพี่น้องอะนะพูดถึงนะถ้าเกิดว่าที่เราเคยอยู่เราเคยผูกพันอะ ไอ้ญาติที่ไม่ค่อยผูกพันเท่าไหร่เราก็ไม่คิดหรอก <laughs> ญาติที่ไม่ค่อยผูกพันเราก็ไม่คิดหรอกเราคิดถึงญาติที่เราผูกพันมาตั้งแต่เล็กจนโตอะนะพูดถึงอะนะ ญาติที่ว่าเออเคยช่วยเหลือเราเคยดีกับเราอะไรเงี้ย ใครดีกับเรานะพี่น้องเราต้องดีเราต้องดีด้วยจ้ะเราต้องมีใจที่ดีด้วย ใช่ไหมล่ะ จะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่า มันไม่หนักหนาอะไรเราก็ช่วยเราก็ช่วยได้ถ้าเกิดมันหนักไปกว่านั้นเราก็ช่วยไม่ได้ล่ะพี่น้องใช่ไหมล่ะ ก็แล้วแต่ พูดถึงถ้าถ้ามีความจริงใจนะ ไม่เป็นไรจ้ะพี่น้องถ้ามีความจริงใจให้นะ ไม่เป็นไรหรอก สมัยนี้หาความจริงใจยากจ้ะพี่น้องสมัยเนี้ย 而家我話而家好難揾嗰啲人嚟真心對你啊，咁樣啊，真心啊，唔係話男男女女關係嗰啲，即係話，即係好心啊，嗰啲啊，真心啊，好心啊，嗰啲好難揾噶啦，嗰啲呢個呢個咁啊，誒呢個咁啊，唔同舊時啊，即係話唔同舊時啊，好難揾到人係真心啊，咁樣。真心好多嘢㗎，真心唔係話男男女女嗰啲拍拖啊，兩公婆關係唔係嗰啲啊，即係樣真心係樣樣好啊，樣樣都係諗住你好啊。不如誒你住得遠啊，打電話嚟問下你啊，你覺生活點樣啦？你你幾好嘛？咁乜乜物物啊？你生活點樣啊？你有時唉你啊點啊？開唔開心啊？乜乜物物啊？生活點樣啊？咁樣有人問我，我就會開心噶啦。 <laughs> 有人嚟誒真心啊關心你啊咁樣啊，我都會開心噶啦。而家比較好難揾噶啦，呢個時代唔同咗啊！大家而家時代啲人多數都諗錢，多數都諗啲生活啊，揾誒揾錢生活啊！而家多數啲人係咁樣諗噶。人哋望緊啊，揾錢生活啊，揾錢嚟開飯啊，食飯啊，驚冇得食啊，咁樣啊，唔得閒諗咁多嘢噶啦，真唔真心嗰啲啊，唉，咁樣咯，有好多嘢嘅，其實人哋唔得閒啊，唔得閒關心你啊，唔得閒誒對你咁好啊，乜乜物物啊，我冇時間啊，乜乜物物咁樣嘅。 <coughs> 多數而家都係咁樣噶啦，係嘛？樣樣比較急急急急，樣樣都急急，冇時間啲輕鬆啊，冇時間去啊放鬆自己啊，咁樣。成日都諗住揾錢。有啲人啊，成世人啊揾錢揾錢啊，到你老咗之後咧，你有大病，你有誒咁辛苦嚟揾錢啊，儲錢咁多錢，到到頭來咧，到老咗之後咧，你有大病，你又要揾嗰啲錢啊，咁辛苦啲錢攞嚟自己醫病，醫自己嘅病，你話咁樣啊，有時都唔夠添啊！你話有時做嘢做嘢咁辛苦啊，唔知為乜㗎。做嘢咁辛苦，為咗啊，誒個個將來你都唔知道係咪有大病係咪先？有大病要錢嚟醫，你都唔知道。原來做咁做咁辛苦嘢，做成世嘢，做咁辛苦嘢咁多年，到頭來做你啊唔做嘢啦，你諗住誒輕鬆個時間啦，可以唞下啦，可以嘆下咁，咁又唔得喎！你你又有大病嘅，要嚟醫嘅，咁啊辛苦啲錢啊要嚟醫病嘅，有時咧仲唔夠添啊，咁樣啊， <laughs> 啊有時係咁樣㗎，有時都係㗎，唔係唔係個個人都幸福㗎，真係，唔係唔係好多好多人都幸福㗎，真係。睇個個人條命生出嚟係點啦，係咪？
而家就講講，食早餐一路食早餐一路講， <laughs> 講呢啲啊，大家。唉，又話冇諗咁多啦，乜乜乜乜，啊，得閒啊諗啦，諗啊啊，擔心啊將來啊點樣啊老咗啊點樣啊，又諗下啦，又又有唔諗唔得噶，大家真係噶。到你老咗之後，你要用嗰筆錢嚟養老啊嘛，你你又唔返，冇得返工啦，你又退休咯，你又要諗諗下噶啦，係咪先？唉，誒不過做人呢，冇冇一百歲咁長命嘅，係咪？你九十歲都可能冇機會啦，九十歲係咪？唔使話講到一百歲，啊最長命啊，比你長命啲啊，九十歲啦，唉。唉，唔緊要嘅，好多嘢都可以解決嘅，大家係咪？有好多嘢都要解決啊嘛，係咪？好似嗰條繩咁樣，你綁咗繩之後，你自己親自綁咗條繩，咁你都要諗個辦法自己解開佢啊嘛，係咪先？ <laughs> 你自己綁啊條繩啊，你明明自己綁，你自己知道啊嘛，係嘛？即係好似話有啲啊問題咧，可以啊解決咧，你可以可以解決到嘅咁樣。好似個條繩啊綁咗又要解開佢啊嘛，係咪先？諗個辦法啦，係咪？點樣可以解開嗰條繩？所以咧，而家嘅幾日都係煩緊、忙緊啊，出嚟一路食一路講呢個心事，講講講，係咪好老啊？係咪嗰啲好好似好老咁樣啊？ <laughs> 就開始年紀年紀大係咁噶啦，啲人係啊，呢樣嗰樣都係擔心噶，呢樣嗰樣咁樣啊，都係要諗噶啦，呢樣嗰樣咁樣噶啦。嗱，證明係自自己自己老噶啦，先至有咁樣諗法噶，真係噶。一後生嗰時又唔諗啊，後生嗰時都有諗，不過老咗之後更加要諗啦，係咪先？諗，唉，諗得清清楚楚啦。 <laughs> 唉，วันนี้ก็จะแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปก่อนนะคะอ่ะ今日係咁多啦，出嚟同大家傾下偈咁樣啦。咁啊，晏啲先誒，唉唔知啊，唔知邊個出場啊？大家有時啊，各誒出嚟啊傾下偈，有時啊搞下嘢啊咁樣啦，好好多誒唔同款嘅，唉，隨得你中意啊，大家，隨得你中意，隨得你喜歡。ก็จะออกมาสไตล์แบบไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะคะ แล้วแต่นะคะ มีหลายสไตล์ให้ดูให้ชมนะคะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ลมมันจะพัดไปทางไหนจ้ะพี่น้อง ก็ช่วยเต้าที่ฟงมาช่วยเฮิงปีหน้า <laughs> ช่วยเฮิงปีนจะเฮิงปีหน้ามา <laughs> 每一日每一時出嚟都唔同噶啦，係嘛？就咁噶啦，個人好似一風咁樣，好似風吹咁樣，吹吹向邊就向邊啦。好啦，大家今日係咁多啦，拜啦，拜拜噶。